ตวงทรัพย์ สอสละชีพครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมสามอาทิตย์ได้
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอสละชีพครับ
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มีชูทรัพย์แล้วก็น้องในค่ายครับ
พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ครับ ยี่สิบสามครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบเก้า
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบสองครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับซันโวเคยเจอกันยัง
ครับ ไม่ครับ
ไฟต์แรกเลย ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ศึกษา
เขามวยสไตล์อะไร
ก็ฝีมือบ้างเขาบ้าง
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ดูบนเวทีครับ
กลับไปเรื่อยๆตามสไตล์เนอะแล้วค่อยแก้ไขลงกันเอา ล่าสุดเราต่อยไว้ที่ ราชดำเนินนี้วันนั้นเราเจอกับ
ครับ พันศักดิ์ครับ
เด็กใครนะ
ต่อยพันศักดิ์
เจอเป็นไงบ้าง
โอเคครับ
พาแพ้คะแนนมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับ ร้อยยี่สิบแปด
ร้อยยี่สิบแปดวันนี้มาต่อยร้อยยี่สิบเจ็ดเมื่อกี้สอบหนักแล้ว
ร้อยยี่สิบเจ็ด ก็ ขาดอยู่จุดหนึ่งครับ
ออกมาขาดแต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ร้อยครับ
เต็มร้อยเนาะสมบูรณ์แข็งแรงแล้วว่าเย็นนี้พร้อมเจอกันได้เลย
ครับ ครับ
ไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
ก็ สี่โลสี่โลกว่าครับ
สี่โลกว่าได้ เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดได้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณร้อยกว่าไฟต์ครับ
ร้อยไฟต์ได้เนาะเราคนจังหวัด
สารคามครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
วันนี้ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบใจมากน้องชายครับ